กิจกรรมวันหยุดสำหรับบ้านนี้ก็คือไปเดินตลาดนัดขายของวินเทจกันค่ะ สิ่งที่สามารถเป็นแรงผลักดันให้เฟดเด้ไปทำงานในตอนเช้า น้องก็ทำงานตั้งหน้าตั้งตารอวันอาทิตย์เพื่อที่จะมีโอกาสได้ไปเดินตลาด เป็นความสุขเล็กๆของน้องค่ะมาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของเข้าบ้านกันสักหน่อย ช่วงนี้ยังไม่ได้ปั่นจักรยานไปซูเปอร์มาร์เก็ตเองค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศคือหนาวมาก กลับถึงบ้านของเยอะแยะเดี๋ยวเอาของเข้าตู้ก่อนแล้วมาทานข้าวเที่ยงกัน พวกเคมีภัณฑ์นี่ต้องซื้อช่วงโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าลดราคาเยอะมากๆ ต้น celery หรือว่าใบขึ้นช่ายเนี่ยที่นี่เขาทานแค่ก้านนะคะ แต่แปลกมากค่ะ เพราะว่าที่ไทยเนี่ยเราทานใบ แต่ที่นี่เขาเอาใบทิ้งแล้วเก็บก้านเอาไว้ทำซุป ส่วนก้าน celery อ่อนๆชั้นในเนี่ยเขาทานเปล่าๆ ดิบๆ กับ olive oil เลยนะคะ ช่วงไหนที่กินเยอะๆตัวบวมน้ำเนี่ยให้ทาน celery เลยนะคะ เป็นตัวปรับสมดุลน้ำในร่างกายขับปัสสาวะค่ะ อาหารที่ง่ายๆของเราวันนี้เป็น toast ที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต เป็น prosciutto cotto ค่ะ หรือว่าเป็นแฮมแบบสุก ประกบเข้ากับขนมปังแล้วใส่ชีสแผ่น ของเฟเดเนี่ยจะป้ายเนยลงไปนิดนึงตรงกลางขนมปังด้วยค่ะ เราปิ้งสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแป๊บเดียวก็พร้อมทานแล้วค่ะ กินง่ายๆเหมือนคนไทยที่มีไข่ดาวโปะข้าวแล้วราดด้วยพริกน้ำปลาแค่นี้ก็ทานง่ายๆแล้วค่ะ เพิ่มผักนิดหน่อยด้วยการทานใบขึ้นช่ายสดๆกับ olive oil คนที่นี่ทานผักสดซะส่วนมาก กินแต่ก้านเหลือใบทิ้งไว้ค่ะ ส่วนอากาศอุ่นขึ้นก็จะมีสตรอเบอรี่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตลูกโตมากๆ ผลไม้ที่นี่อาจจะไม่หลากหลายเหมือนที่ไทยเพราะว่าอากาศเย็น ยกเว้นพวกตระกูลเบอร์รี่